ขอศีลขอพรขอบารมีจากพ่อโต วัดหลักสี่ขอศีลขอพรขอบารมีจากพ่อโต วัดกัลยาขอศีลขอพรขอบารมีจากพ่อโต วัดบางพลีขอศีลขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อโสธรขอศีลขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดไร่ขิงขอศีลขอพรขอบารมี จากพระโลกโลกตนพิภพพระปฐมเจดีย์ขอศีลขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ขอศีลขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดเขาตะเภาขอศีลขอพรขอบารมีจากพระทวดวัดช้างให้ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าพระลาลอยเทพเจ้าแห่งภาคใต้ขอศีลขอพรขอบารมีจากสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยม หลวงพ่อปานวัดบางมังคลหลวงพ่อสิงห์ดำวัดราชโตหลวงปู่โตหลวงปู่ไป หลวงพ่อบุญหลวงพ่อเจือวัดกลางเมืองแก้วผู้พระศรีวัดใหม่สุขารามหลวงพ่อจอมหลวงพ่อเนตร หลวงพ่อหลวงตาว่างหลวงพ่อเพียรวัดตุ๊กตาเทพเจ้าภาคกลาง ขอศีลขอพรขอบารมี จากครูบาศรีวิชัยหลวงพ่อเกษมเขมโกเทพเจ้าภาคเหนือขอศีลขอพรขอบารมี จากหลวงปู่มั่น หลวงพ่อพูนวัดบ้านไร่
ยาไม่ดีเลย
เทวดาเดินดีหลวงปู่หมุนเทพเจ้าภาคอีสาน ขอศีลขอพรขอบารมีจากพญาองค์พญาพานใหญ่หอม พระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากมหาราชพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระปิยมหาราชเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรรัชกาลที่9รัชกาลที่10จงเสด็จลงมา เปิดฟ้า เปิดดินเปิดเมืองบาดาลพุทธังเปิด ธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดเปิดเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีทุกฝ่ายทุกประการด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ คณะบรมครูปี่พาทย์ทำเพลงรับพระ ทุกคนทุกท่านก็หยิบพระในคอขึ้นมาเนาะ หยิบพระในคอขึ้นมาแล้วก็ เชิญท่าน อนุโมทนาบุญเนาะ พระในคอทุกคนมีพระประจำตัวทุกคนมีพระประจำวัน หยิบพระขึ้นมาใน ของเราอาราธนาให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญพุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังกันนะพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะโมพุทธายะ ประสิทธิประสิทธิ ประสิทธิอิทธิอิทธิ ประสิทธิเต นางเอตังสัพเพตา ทาน